พอดีว่ามีน้าท่านหนึ่งขอมาว่าช่วย ถักสายหน้าตกปลาชะโดให้ดูหน่อย นี่นะครับ อันดับแรกต้องหากิ๊บมาผูกดึงไว้ เนี่ยครับ ก็นำสายฟูโรใส่เข้าไป หนึ่งรอบ ใส่เข้าไปอีกรอบนะครับ สองรอบ สองรอบมันจะเป็นห่วงแบบนี้นะครับ ก็นำปลายสาย ที่เราจะถักสอดเข้าไป ในห่วงนะครับ แล้วก็ดึงเพื่อเป็นปมแรก ผูกกับ กิ๊บ แล้วสายเมนตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะยึดไว้กับอะไรก็ได้ แต่ผมใช้มือดึงนะครับ นี่คือสายหลักของเรา ดึงไว้ให้ตึง ตึงแบบพอประมาณนะครับ ถ้าตึงเกินเวลาถักเสร็จมันจะหยิก มันจะเด้ง ดึงไว้นะครับ ให้ตึงแบบสม่ำเสมอ แล้วปลายสายที่เราจะถัก ถ้าเพื่อนๆจะถักสัก3นิ้ว4นิ้วก็ให้เหลือไว้ประมาณสัก60เซนถึง70เซนนะครับ ถ้าจะถัก3นิ้วถึง4นิ้วความยาวที่เราจะถัก นี่นะครับ ปลายสายที่เราจะถัก ผมจะถักไปทางซ้ายก่อนนะครับ เอา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เราดึงแบบนี้ให้แรงดึงตัวนี้แรงดึงสายที่เราถักให้สม่ำเสมอนะครับ ซ้าย ขวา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  บน ล่างก็คือซ้ายขวาเนี่ยครับ บนล่าง บน ล่าง บน ล่าง แต่ผมเรียกซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวาก็คือสลับบนล่างบนล่างนี่แหละครับ ซ้าย ขวา แล้วนี่ปมถักเก็บปมนะครับ ปลายสายของเรานะครับ มาทำเป็นห่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ พัน3รอบ 1 2 3แล้วก็ดึงลูดลูด นี่คือเก็บปมแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ตัดไป อ๋อ ลนไฟ นี่เป็นสายฟูโร40ปอนด์นะครับ50 60ผมหมดเลยครับ ผมเลยเอา40ปอนด์มาถัก แต่งนิดนึง มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ